นี่ออกไปซังเลยก็ดีอ่ะ ไว้น้ำมันเหลือไม่พอแล้ว ซังแม่งแน่นอนอยู่นั่นน่ะ
สังพี่อะ
หยอดเหยื่อสดนี่โดนแน่นอนอ่ะ นี่จะไปดีวะ เดี๋ยว
เหลือเยอะปะ
ฮะ
เหลือเยอะปะ
อะไร
เหลือเยอะไหมประมาณ
อะไร น้ำมันน่ะ น่าจะพอเดี๋ยวได้อยู่มั้งเหลือสำรองอยู่หน่อยนึง แล้วชอบกินช่วงหัวค่ำเลยนะ เดี๋ยวดู ลองตรงนี้แป๊บนึง ไงวะ ต้องเปลี่ยนเหยื่อไอ้นั่นตะกั่วมึงไม่พอหรอก ใช้เหยื่อติดเดียว คือเปลี่ยนเลย เปลี่ยนตาเบ็ดเบอร์12อ่ะ ใช้เหยื่อติด
แล้วใช้ตะกั่วตัวเดิมเหรอ
ตัวเดิมจะลงตรงเปล่า มีตะกั่วอยู่ในนั้นน่ะลองดูเอา เดี๋ยวดูถ้าได้อีกตัวเดี๋ยวทิ้งสมอเลย นั่งหยอดเลย งั้นอย่างนี้เดี๋ยว ตะกั่วยิ่งมีน้อยๆด้วย จะเหยื่อจิกลงไปมันก็เสียดาย ปักเดียวรู้เรื่องเลยนะ เหยื่อจิกนั้นหายากต้องลำบากสั่งลาซาด้า เอาออกมาเรียงข้างนอกดีๆก่อนวางเรียงๆดีๆเดี๋ยวหกอีก ตะกั่วมันอยู่ก้นตะกร้าเนี่ย นี่หนุ่ยหนุ่ย
อะไร
โอ้ยหลุดเฮ้ย โอ้ยไปหมดฝูงไงมึง
อย่างนี้ต้องใส่สองลูกเนาะ ลูกแค่นี้
ลูกเดียวก็ได้ เหม็นน้ำมันชิบหาย
โอ้ดูไซส์เลย เดี๋ยวพี่ไปง่าย
ไกลหั่นเหยื่อเล็กๆพอ หั่นมันตกปลายสะพานอ่ะ นี่อ่ะ กระต่ายเปล่าวะ เป็นไม่ได้เอายางล็อกตะกั่วให้มันติดเลย นั่นไงบอกแล้วตาย ตะกั่วมึงเบาอ่ะมึงเอายาง รัดให้ตะกั่วมันไม่วิ่งอ่ะ ดูแลตัวเองหน่อยหน่อย
มัดสูงปะ
ตาเบ็ดคืบเดียว ตาเบ็ดแค่คืบเดียวพอนะ ยาวไปมัน ไอ้นี่ ยาวไปแล้วมันกินแล้วเราไม่รู้เรื่อง เนี่ยเท่านี้พอเนี่ยคืบเดียวเนี่ย เหยื่อเท่านี้พอแล้วเนี่ย ดูดปุ๊บก็จะเข้าไปเลย เกี่ยวเหยื่อใหญ่แล้วมันต่ออยู่นั่นเอง
แล้วตะกั่วนี่ผูกยังไงอะพี่
เอ้า อย่างนั้นก็ได้ทำกันไปแล้ว เอาขึ้นมาหน่อยคืบนึงเอายางรัดติดก็ใส่เมนไปเลยก็ กูนึกว่ามึงใช้ลูกหมุน
ก็เนี่ยลุง
นั่นแหละก็ตะกั่วใส่ตรงก่อนถึงลูกหมุนก็เหมือนตกหน้าดินธรรมดานี่แหละ
อ๋อ แล้วก็เอาแค่นี้เม็ดเดียว
ฟุตเดียวคืบเดียวพอ คืบเดียวพอคืบเดียวพอ เนี่ยต้องตรงเหลี่ยม มันอยู่แค่ตรงนี้เองหนุ่ยเอ้ย เฮ้ยกระต่ายว่ะ กระต่ายไหมจัน
ตัวยังอยู่ปะ
ฮะ ต้องเหวี่ยงไปประมาณนี้ ทีนี้พอไม่ตรงแม่งกัน เสียวติด มันจะติดไอ้นั่นเอาเนี่ย เห็นเอา เหวี่ยงไปตรงกันนี่ เหวี่ยงไปทางว่าปิงอ่ะ น่าจะเป็นฝูงกระต่ายขูดป่ะ นั่นไง
เดี๋ยวไปปักปิงเลยใช่ไหม
เออ ออกไป5-6 เมตร อะไรไก่ไป นิดนึง
ไม่เกิด
เฮ้ย ปิดแนะนำให้ปิดเบรกหนักๆนะครับเหมือนตกช่อนเลย เดี๋ยวมีตัวก่อนแล้วค่อย ทิ้งสมอแต่มีแน่นอน ไม่เนี่ยโอ้ยเห็นเปล่าถึงปุ๊บแดกปั๊บ เอ้ย เกยยังวะตอนนี้ นั่นไง ถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยครับ ฮะ
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยนั่นแหละมึงปล่อยไปเถอะจะไปไหนอะไรเรามันต้องถอยเรือก็บอกแล้วมันทิ้งสมอ ให้มันถึงพื้นอ่ะถึงพื้นแล้วก็ยกเบาๆดูอ่ะถ้ามันหนักก็วัดเลย ถึงแล้วเนี่ย กินแล้ว บอกว่ากินแล้วงัดอีกงัดเดี๋ยวเข้ากองงัดอีกงัดอีกงัดปั่นนี่งัดปั่นเลย เดี๋ยวเข้ากองขาดจนได้งัดปั่นงัดแล้วก็ปั่น งัดปั๊มลงไปแล้วมันก็ปั่นลงไปแล้วงัดเอ้ย เนี่ยถึงไม่อยากพามาถ้าหลุดนี่งานงอกเลยนะ งัดปั่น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 อย่างเดียว เอา งัดอีก รถถังมามาเล่นขึ้นมาแล้วพอเรื่อยๆเรื่อยๆได้แล้ว ห่างกองแล้ว
ลบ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  นี่เหรอสัตว์ประหลาด
เอาดีๆดีๆสวิงตักเองเร็วๆเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวมันเกี่ยวพุงนิดเดียวเร็วๆโอ้ย อุ้ยอุ้ย หย่อนถึงพื้นพยายามพอถึงพื้นปุ๊บ มึงยกเบาๆถ้ามันตึงมือก็วัดสวนไปก่อนเลยมันกินแล้วแน่นอน เชื่อหวยเรื่องดิ เชื่อหมอหมอเรียนมา ยก ทำไม่ถนัดอ่ะ ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้วยกดู ยกอีกหน่อยยก เรือมันไม่ตรงเอาขึ้นมาใหม่เอาขึ้นมาใหม่ กูโดนปลาปุ๊บมันจะไม่ตรงละ เพราะว่าเรือมันจะไหล เรือมันไหลไว นี่เขาเรียกสัตว์ประหลาด
โอ้โห เลย
เอายังเตรียมตัวหย่อนไปท้ายหน่อยผมนั่นแหละ หยอดเหยื่อสดครับ ทิ้งสมอแม่งรู้ไม่แดกด้วยนะ ปุ๊บกินเลยแน่เลย นี่กินโอ้ยเฮ้ย กินแล้วยกดูยกดู ยกดูเนี่ยบอกให้ยกดูหน่อย โดนคู่ครับโดนคู่ บอกให้ยกดู อัดลอยเลยลอยอย่างเดียวครับ
ทำไมกูเตะเลยใช่ไหม
เล็กใหญ่นับหนึ่ง
พี่คิดนะพี่
ทำเวลาไว้ <laughs> อะไรโยนแหลกลานหมดแล้วกู ทำเวลาอย่างเดียวครับ เหมือนเลยเราจะทิ้งสมอที่โอวะ
อย่าทิ้งเลยเหนื่อย นี่ก็ไม่กินอยู่
ไม่แต่น้ำมันหมดนะ น้ำมันหมดกลับบ้านไม่รอดนะ
เอา เอาแล้ว
เดี๋ยววิ่งบอกว่ากูถ้าโดนปลามันจะเลย ถ้าทิ้งสมออยู่จึงเลยเนี่ย แล้วเราจะสบายมากเลย เอ้า ทิ้ง มาท้ายหน่อย ลงปุ๊บแดดปั๊บอ่ะ อย่าถึงพื้นแม่งกินแน่นอน กินแล้วเนี่ย ถึงปุ๊บแดกปั๊บ ยกดูให้มันตึงสายมันตึง กินแล้ว กินแล้วหมูกินแล้ว ช้ามก็คายเลยหนุ่ย <laughs> งัด
เอา
มึงวัดแบบให้มันแบบปักปักเลย
เก็บเยอะละเก็บเยอะละ
ขี่มา
ทำเวลาทำเวลา
ถึงเวลามันกินตลอดอะกินยาวแหละยันมืดอะ กินแล้วเนี่ยหนุ่ย ถึงพื้นแล้วยกดูอะ ต่อยแค่ตุบเดียวก็ซัดเลยซัดเลย อย่าช้าอย่าช้า มันชอบช้าหน่อยมันต่อตุบเดียวก็วัดเลย ปลาพวกนี้มันดูดอยู่แล้ว